โอ้โห ทุกคนหมูกระทะรอเราอยู่ค่ะ งั้นมารีบออกกำลังกายกันดีกว่าจะได้ไปกินหมูกระทะก่อน มาค่ะทุกคน วันนี้จันจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ functional training นะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อแทบจะทุกส่วนของร่างกาย ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการขยับข้อต่อค่ะ หรือว่าใช้กล้ามเนื้อโฟกัสร่างกายมากกว่า สอง ส่วนขึ้นไป
มันเป็นยังไงอะ
มันเป็นหนัก
แบกเสร็จแล้วก็เดินค่ะทุกคน
สบายช้อปปิ้งถือหนักกว่านี้
แปดบวกแปดรวมกันเป็นสิบหก
อยู่ดีคิดเลขเก่งขึ้นมาเลย
การออกกำลังกายแบบนี้นะคะ จะช่วยพัฒนาการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันให้มีคุณภาพมากขึ้น ลดการบาดเจ็บของร่างกายนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆด้วย
ปั่นยอนปั่นยอน
นี่เดินเดินเดินก็คือย่องเหมือนถือไว้อยู่
นอกจากการแบกแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีการสควอตการดึงการพับค่ะ ทำสองอย่างไปพร้อมๆกันแบบนี้ สควอตแล้วก็ยก สควอตแล้วก็ยก เพราะฉะนั้นเราได้บริหารข้อต่อทั้งข้อเข่าแล้วก็หัวไหล่ ซึ่งจะทำให้เราได้ใช้กล้ามเนื้อทั้งขาและแขนไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างท่านี้ก็จะทำให้เราได้ฝึกความแข็งแรงของข้อต่อสะโพกนะคะ ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว รวมไปถึงขยับข้อต่อหัวไหล่แล้วก็ข้อศอกด้วย ใช้กล้ามเนื้อส่วนของสะบักแล้วก็แขนค่ะ
ฮึบ
นอกจากนี้ functional training ก็จะเป็นการฝึกร่างกายในหลายๆทิศทางด้วยนะคะ ปกติแล้วเราจะไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็นหลัก ท่านี้ก็เลยทำให้เราได้เคลื่อนไหวแบบด้านข้างๆบ้างค่ะ แบบที่เราไม่ค่อยจะได้ใช้กัน
acting น่าเหนื่อยอะ
เหนื่อย ครบแล้วสามเซต ครบแล้วครบแล้ว
ยังไม่เห็นเม็ดเหงื่อเลยนะ
โอ้เห็นเถอะ นี่เนี่ยเอาให้ดู เอาให้ดูเหงื่อเหงื่อ
<laughs> กลัวไม่เชื่อเหรอ
กูไม่เชื่อ ท่าละสิบครั้ง สามเซตไม่มีเบรกไม่มีเบรกไม่มีเบรกเบรกเสียเหรอเบรกแตกแล้วไปซ่อมไหม ไม่ต้องไม่ต้อง
ท่านี้จะต้องระวังการโฟกัสให้ดีๆนะคะทุกคน สังเกตเลยก็คือว่าขยับแค่ข้อต่อเฉพาะส่วนสะโพกเท่านั้นนะคะ จะไม่ขยับเข่านะทุกคน เพื่อที่เราจะได้บริหารกล้ามเนื้อส่วนท้อง แล้วก็แกนกลางลำตัว แล้วก็ต้นขาไปพร้อมๆกันค่ะ ยากสักหน่อยแต่ว่าโฟกัสดีๆก็ทำได้
วางมือไว้ที่หน้าขา จึ๊บแล้วก็เก็บคางเกร็งท้องยกตัวขึ้น ลงครึ่งหนึ่งแล้วขึ้นเลย
ส่วนท่านี้ก็ไม่ยากค่ะ ตามที่เห็นแต่โคตรเหนื่อย เจ็บกล้ามเนื้อท้องฉันพูดเลย
สอง หนึ่งโอ้ โอเค นอนคว่ำดันตัวขึ้นยืดท้อง
เฮ้ย
แบบเปียกแบบจริงจัง
ต้องเปียกแหละ เหนื่อยนะ
สิ่งที่ทำให้เจินชอบที่สุดของการออกกำลังกายแบบ functional training เนี่ยนะคะ ก็คือมันช่วยพัฒนาระบบประสาทและการสั่งการของสมองค่ะ <laughs> เพราะว่ามันต้องโฟกัสกล้ามเนื้อหลายส่วนในร่างกายไปพร้อมๆกันไงคะเธอ ซึ่งวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เหงื่อมันเป็นยังไง
<laughs> ไม่เห็นหรอก
เธอไม่เห็นเหงื่อฉันเหรอ
ไม่เห็นเหงื่อไม่เห็น
เออฉันเหนื่อยนะต้องมีหลักฐานความเหนื่อยหน่อย
ลุก ไหนฉันเหนื่อยโลกต้องรู้เหรอ
ใช่
วิ่งไปกินหมูกระทะบนดาดฟ้ากันค่ะทุกคน บรรยากาศช่างชิลซะเหลือเกินนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้มีพรรคพวกมากินกันด้วยนะคะ
หิวแหละไปเถอะ เคสั่งกันเถอะ
มีชุดหมูรวม
ชุดหมูรวม
นี่คุณนึกในนี้ เมนู
อะไรอ่ะ
คิดกับเราแค่อ่าวไทยเราคิดไปไกลถึงแปซิฟิก เห็นชื่อเมนูนี้แล้วแบบ เอ้า ต้องสั่งหรือเปล่า นี่
หมูรวมแล้วก็สั่งเนื้อมาเพิ่มได้ไหม
ได
โอเคไปดิ
้
เนื้อวัวหมักงาสูตรพิเศษค่ะ แล้วก็เอาลิปอายสอง
ข้าวโพดทอดหนึ่งค่ะ
ปูอัดทอด
ปูอัดทอดค่ะ
โซจูพีซ
เดี๋ยวโทษนะ เราไม่ได้สั่งผักเลยใช่ป่ะคะ
ยังค่ะพี่ เอาชุดก็ได้
เอาชุดผักนะ
ค่ะ เธอมันมีเส้นมาม่าด้วยเหรอปะ เอาเส้น เอาเส้นมาม่าด้วย
เส้นมาม่ามาม่าก้อนที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อื้อหือ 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 เกือบลืมสั่งผักไปซะแล้ว <laughs> ของทอดก็มา จัดไปแบบเต็มๆ แอลกอฮอล์สักนิด
หนูขออย่างนี้
ใช่
เปิดเปิดธรรมดาง่ายกว่าไหมตอนนี้ เหตุการณ์มันยังไงวะเนี่ย หมุนขึ้นดิ
หมุนขึ้นอีกทีวะ
อ๋อ ปิดเปิดไปด้วย
เราให้ม้วนเลย เนื้อ
อ่า โอเค
ปึ๊บ
ไม่เปิด
พี่พี่เอาขวดมา
อื้อหืออันนี้อะไรนะ เธอคิดกับเราแค่อ่าวไทย แต่เราคิดไปไกลถึงแปซิฟิกอืมปลาชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ อืม ดี ดี ของทอดมันดีอ่ะ อยากให้ฟัง
ทั่วถึงทั่วถึง
แล้วยินปะ
<laughs> ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรเลยแม่ ได้ยินแต่เสียงแม่จ้ะปะโต นี่แหละค่ะทุกคน หา balance out and in ของตัวเองให้เจอกันนะคะ ออกกำลังกายให้มากกว่าหรือว่าเท่ากับสิ่งที่เรากินเข้าไป เท่านี้แหละค่ะ เราก็จะสามารถสร้างสมดุลของรูปร่างและร่างกายและสุขภาพที่ดีของเราเอาไว้ได้ ขอให้ทุกคนมีแรงสู้ในการออกกำลังกายต่อไปนะจ๊ะ เพื่อความสุขในการกินของเรา <laughs>